RTA PODCAST สาระความรู้คู่ความมั่นคง
ตอน 8 ธันวาคม วันวีระไทย สดุดีวีรกรรมของทหารและยุวชนทหารผู้พลีชีพปกป้องมาตุภูมิจากสงครามโลกครั้งที่สอง ย้อนกลับไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 ทหารญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกที่บ้านท่าแพและทหารไทยได้เข้าต่อสู้ป้องกันจนเกิดการสู้รบตะลุมบอลณบริเวณที่ตั้งอนุสาวรีย์วีระไทย 2484 ในปัจจุบัน ซึ่งขณะนั้นกองทัพไทยต้องสูญเสียกำลังทหารและยุวชนทหารที่มาสู้รบในจังหวัดปัตตานี สงขลา สุราษฎร์ธานี ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ และนครศรีธรรมราช รวมกว่า 100 นาย ดังปรากฏนามจารึกไว้ที่ฐานอนุสาวรีย์ทั้ง 6 ด้าน จากเหตุการณ์การสู้รบในครั้งนั้น ชาวไทยทุกหมู่เหล่าจึงพร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์วีระไทย 2484 หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพ่อจ่าดำหรืออนุสาวรีย์วีระไทย เพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของเหล่าบรรดาทหารหาญที่พลีชีพต่อสู้ข้าศึกเพื่อปกป้องมาตุภูมิ ยืนตระหง่าบนจุดที่ได้สู้รบปกป้องปัตภีไทยสืบมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับอนุสาวรีย์วีระไทยมีชื่อเต็มว่าอนุสาวรีย์วีระไทย พุทธศักราช 2484 และอีกชื่อหนึ่งที่ชาวเมืองนครศรีธรรมราชเรียกกันว่าพ่อจ่าดำหรือเจ้าพ่อดำ ตั้งอยู่ภายในใจกลางของค่ายวชิราวุธ อันเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 4 ตำบลปากพูน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชในปัจจุบัน ซึ่งกองทัพภาคที่ 4 ห่างจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชไปตามถนนสายนครศรีธรรมราชท่าแพ ทางทิศเหนือประมาณ 6 กิโลเมตร เป็นอนุสรณ์แสดงความกล้าหาญของทหารไทยที่ต่อต้านการยกพลขึ้นบกของทหารญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2484 ทหารไทยได้สู้รบอย่างดุเดือด โดยไม่คิดว่าชีวิตของตนจะล่วงลับหรือไม่ ขอเพียงให้อธิปไตยของชาติไทยคงอยู่ตลอดไปเป็นสำคัญ จึงถือได้ว่านี่คือวีรกรรมของวีรชนโดยแท้จริง และที่จะลืมไปไม่ได้เลย คืออนุสาวรีย์พันเอกขุนอิงคยุทธบริหาร ณ ค่ายอิงคยุทธบริหาร ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี จากเหตุการณ์เดียวกัน พันเอกขุนอิงคยุทธบริหาร ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 42 ในขณะนั้น ได้นำกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ เข้าทำการต่อสู้ ขัดขวางผู้รุกรานอธิปไตย ด้วยความองอาจกล้าหาญ จนเกิดการประทะกับทหารญี่ปุ่น ที่บริเวณด่านกักกันสัตว์ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งวิทยาลัยเทคนิคปัตตานี ระหว่างที่ทำการสู้รบติดพันอย่างหนัก พันเอกขุนอิงคยุทธบริหาร ได้ทำการสู้รบอย่างห้าวหาญ เคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้ใต้บังคับบัญชา จนถูกกระสุนของฝ่ายญี่ปุ่น บาดเจ็บสาหัส และยังบัญชาการการรบต่อไป จนกระทั่งเสียชีวิตในสนามรบ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น กำลังพลเสียชีวิต พร้อมกับพันเอกขุนอิงคยุทธบริหาร จำนวน 26 นาย บาดเจ็บ 60 นาย และยังมีคนไทยผู้รักชาติ เสียชีวิตอีกจำนวนหนึ่ง ทางราชการและประชาชน ได้นำอัฐิของพันเอกขุนอิงคยุทธบริหาร พร้อมทหารที่เสียชีวิต ตลอดจนคนไทยผู้รักชาติ นำไปบรรจุไว้ในสถูปเจดีย์บนยอดเขาบ่อทอง และได้ทำพิธีสดุดีวีรกรรม และบำเพ็ญกุศลในวันที่ 8 ธันวาคมของทุกปี เพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของทหารและยุวชนทหารในภาคใต้ ที่ได้ประกอบคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่ ยอมเสียสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติไว้